ครับได้ครับได้ครับรับได้รับได้ระดับชัดเจนนะครับทางสายชัดเจนจากทางสายไม่ชัดเจนนะครับตอนนี้ Hotel Sierra Eight Mike Oscar Mike Hotel Sierra Two Kilo Whiskey Oscar ครับ
Hotel Sierra Two Kilo Whiskey Oscar อ่า คิว ที เอส ครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในสวนนะครับ อยู่ในสวนครับอ่าสุราษฎร์ธานีครับ เอ่อตอนนี้ผมออกอากาศด้วย เจ็ดศูนย์ห้า นะฮะ เจ็ดศูนย์ห้า น่าจะอยู่ที่ประมาณสักสักสิบวัตต์นะครับ เปลี่ยน
ขออีกทีขออีกทีโอ้ รถสองแถวว่าเปิ้ลอยู่หน้าบ้าน
ครับพี่ครับพี่เอ่อตอนนี้ผมผมอยู่ในสวนนะอยู่ในสวนฮะใช้ใช้เจ็ดศูนย์ห้าครับผมออกอากาศประมาณสักสิบวัตต์นะครับใช้เอ่อสายอากาศเอ่อพอดีมาลองมาลองสายอากาศต้นใหม่อะครับเปลี่ยน
อ่าครับครับอยู่ในสวนนะเป็นสายอากาศต้นใหม่เนาะสายอากาศอะไรครับเห็นในรูปผมผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดอ่าเป็นเป็นสายอากาศอะไรไม่รู้
เออสายอากาศไออะไรนะมันชื่อชื่อรุ่นมัน H เอช เอฟ พี หนึ่งอะครับ เอช เอฟ พี หนึ่ง เอ่อผมก็ไม่รู้ว่าทางไฟฟ้าแล้วมันกี่แลมด้ากี่อะไรยังไงอะครับผมเปลี่ยน
อ๋อครับครับตั้งเป็น vertical เนาะอ๋อมันดูดูในรูปแล้วก็ อ๋อมัน มันตั้งเนาะ มันมันตั้งสายอากาศติดรถยนต์นะแบบครับเนี่ย
ครับครับครับเอ่อน่าจะประมาณนั้นนะฮะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับอารมณ์เหมือนสายอากาศติดรถยนต์ มี ground plane อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าตัวนี้มันมันมันออกแบบมาสำหรับเป็น portable อะครับผมมันติดรถยนต์ไม่ได้อะครับเปลี่ยน
อ๋อครับครับครับเออเวลาดูมันน่าจะ เหมือนเหมือนกับติดรถยนต์ได้นะเป็นเมาส์อะไรสักอย่างหนึ่งเออก็โอเคครับยาวยาวดี เอาไว้ติดรถได้ ใช้เครื่อง เจ็ดศูนย์ห้า ด้วยกำลังส่งขนาดนี้เออก็โอเคครับมาได้ครับผมอยู่ชลบุรีนะครับอำเภอศรีราชาชลบุรีครับรับได้ดีที่สุดคือห้าเก้านะครับห้าเก้าแต่บางครั้งสัญญาณก็จะวูบ วูบเบาลงไปแบบเป็นนานไม่ได้แล้วก็สักครู่ก็จะดังขึ้นมาใหม่
ครับผมครับผมอ่าแล้วนี่กลับกลับอ่ากลับบ้านแล้วเหรอครับผมยังนึกว่าอยู่อยู่ที่อะไรนะที่ที่ที่ไปตั้งแคมป์อะครับผมเปลี่ยน
อ่าขออีกครั้งครับอะไรนะครับ
กลับบ้านแล้วเหรอครับกลับบ้านแล้วเหรอครับผมนึกว่ายังอยู่ที่ตั้งแคมป์อะครับนึกว่ายังอยู่ที่ตั้งแคมป์เปลี่ยน
อ่าไม่แน่ใจถามถามผมว่าอยู่ที่บ้านหรือเปล่าตอนนี้อยู่บ้านนะครับอ่าเดาแล้วกันตอนนี้ผมอยู่บ้านครับเพิ่งกลับจากบ้านกลางเมื่อวาน วันนี้อยู่บ้านแล้วครับ
ครับผมครับผมโมเสียดายไม่ได้ไม่ได้ติดต่อสถานีเอ่อ portable ของพี่อะนะครับ นึกว่าผมนึกว่าเอ่อนึกว่าเราสถานีเอ่อ portable เหมือนกันได้ได้ได้ติดต่อกันนะครับเปลี่ยน
อ๋อครับครับครับไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ย เดือนปลายเดือนปลายเดือนนี้ปลายเดือนนี้ก็จะไปอีกครับปลายเดือนนี้ผมขึ้นไปทางเชียงใหม่ ก็จะเอาไปตั้งที่นั่นอีกนะครับคงคงจะได้ไม่ออกอากาศอีกหลายวันเพราะเดือนปลายเดือนนี้จะไปหลายวันหน่อยคงก็ ออกอากาศจากหลายๆที่ครับหลายๆที่ พักค้างแรมตรงไหนก็ปักเสามาตรงนั้นแหละครับเปลี่ยน
ครับผมวันก่อนอ่าเมื่อเมื่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับพี่ใช้สายอากาศอะไรอะครับที่ไปตั้งแคมป์อะครับเปลี่ยน
ไม่รู้ว่าอะไรแล้วสัญญาณเบาลงแล้วเดี๋ยวผม ให้ที่ เอส ซี พี เอส เอ็กซ์ รับได้ไหมพี่ลองดูครับ พี่ผมรับไม่ได้